โอเคเนาะ แล้วเนาะ ให้ทุกคนฮู้ไว้ว่า จักรสี่จังหวะกับสองจังหวะมันจะทำงานบ่คือกันเนาะ โอเคเนาะ ความรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เครื่องตัดหญ้าเนาะ สี่จังหวะ ฮอนด้า ตัวนี้เป็นฮอนด้าจีน ฮอนด้าก๊อป อาการคือไฟดี เวลาแยกน้ำมัน น้ำมันก็ขึ้นดีเนาะ แต่ว่าเป็นหยังคือติดบ่ได้เนาะ สาเหตุตัวนี้คือมันเป็นที่กระบิวเนาะ ทุกคนให้ฮู้ไว้เลยว่าสาเหตุนี้เป็นที่กระบิว ฝาปั๊มมันจะอ่อนเนาะ เฮาดัดกระบิวแล้วก็บ่หาย เดี๋ยวเฮาซื้อกระบิวมาใหม่ เดี๋ยวมาลองใส่เบิ่งว่ามันสิหายบ่เนาะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาจะทำการเอากระบิวประกอบใส่ตัวจักรแล้วเฮาจะติดเบิ่งเนาะ ว่ามันสิติดบ่ ตอนนี้เฮาได้ทำการติดเบิ่งแล้วมันบ่ติดเนาะ เพราะว่าเฮาไปถามเจ้าของเพิ่นแล้วว่า เพิ่นผสม 2T ใส่เข้าไปเนาะ เครื่องจักรสี่จังหวะจะผสม 2T บ่ได้เนาะ
ฮ้าย ติดแทบตายพี่น้อง สุดท้ายไปถามเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นใส่น้ำมันเครื่อง น้ำมันปนมากับน้ำมันแอสซังเนาะ เพิ่นก็สิคิดว่าเป็นน้ำมัน มันคือสิคิดว่าเครื่องสองจังหวะเนาะ แต่เป็นเครื่องสี่จังหวะมันจะปนบ่ได้เนาะ จังซี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะปนกับน้ำมันเครื่องบ่ได้ น้ำมันแอสซัง น้ำมันเบนซินเนี่ย เฮาจะปนบ่ได้ เฮาจะต้องใช้น้ำมันแบบปกติเลย น้ำมันแอสซังปกติ เฮาบ่ต้องไปผสมน้ำมันอีสัง เป็นแบบนี้บ่ได้เนาะ ติดแทบตาย สุดท้ายเจอน้ำมันปน ให้ความรู้เนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ฮู้จักเนาะ ห้ามปนเนาะ ปนแล้วมันจะเฮ็ดให้กระบิวตาย เดี๋ยวเฮาจะเทน้ำมันเก่าออก เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำมันใหม่ใส่ โอเคเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้เฮาได้ทำการเทน้ำมันที่เฮาปน 2T ออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำมันใหม่ ใส่กระบิวใหม่แล้ว ให้เจ้าของเพิ่นติดเบิ่ง เอ้า เจ้าของ มาติด เจ้าของ 2T <laughs> เอา 2T ผสมมัน ว้าย ตายเลย เห็นบ่ โอเคเนาะ เฮาเร่งได้ปกติเลย โอเคเนาะ ปกติเนาะนี่เราอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าถ้า เครื่องตัดหญ้า4จังหวะห้ามปน2ทีเนาะถ้าปน2ทีแล้วมันจะติดบ่ได้ เพราะว่ามันมีน้ำมันเครื่องไปปนอยู่กับน้ำมันแอสซังมันจะติดบ่ได้เพราะว่ามันเป็น2จังหวะถ้า2จังหวะเราสามารถผสมได้ ถ้า4จังหวะเราผสมบ่ได้เนาะ อันนี้คือติดได้ปกติแล้วเนาะให้ทุกคนรู้ไว้ว่า จัก4จังหวะกับ2จังหวะมันจะทำงานบ่คือกันเนาะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าผู้ใดจากผู้ใดที่มีอาการติดยากติดบ่ได้แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเนาะใต้คลิป เดี๋ยวว่างๆข้าพเจ้าสิไป ตอบให้ โอเคเนาะ